สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่าเกี่ยวกับวิธีสังเกตปัญหาการนอน หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ โดยผมนะครับชื่อนัทนะครับ โดยมีที่มาก็คือผมไปอบรมเกี่ยวกับ Sleep Coach นะครับ ซึ่งจะเน้นเกี่ยวกับปัญหาการนอนในวัยผู้ใหญ่ครับและการรักษาตามอาการ ไม่ได้กล่าวถึงการป้องกันหรือเน้นความสำคัญของพัฒนาการขากรรไกรในวัยเด็กนะครับ ซึ่งเป็นช่วงที่ขากรรไกรเนี่ยมีการพัฒนาแล้วก็เปลี่ยนแปลง รูปร่างมากที่สุดนะครับ ซึ่งจะเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาในการนอนในอนาคตนะครับ หากขากรรไกรเนี่ยพัฒนาได้ไม่ค่อยดีนะครับ ซึ่ง จากการได้เห็นเด็กที่มีโครงหน้าที่ค่อนข้างจะ ไม่ค่อยดีนะครับ แล้วรู้สึกขัดใจ ซึ่งโครงหน้านี้ก็สัมพันธ์กับการหายใจแล้วก็ปัญหาการนอน ส่วนหนึ่งนะครับ ซึ่งก็จะเพิ่มโอกาสที่จะแซดหรือก็คือมีปัญหาทางด้านร่างกายแล้วก็จิตใจในอนาคตได้ครับ โดยปัญหาเหล่านี้น่าจะแย่ลงตามอายุนะครับ ถ้าหากรู้เร็วเนี่ย รักษาเร็วก็อาจจะช่วยให้ มีคุณภาพชีวิตโดยรวมที่ดีขึ้นครับ ทีนี้ลักษณะของโครงหน้าที่มีปัญหาการนอน เริ่มจากอย่างแรกครับ ก็คือการสบฟันที่ผิดปกติในรูปแบบต่างๆนะครับ ซึ่ง ถามว่าการสบฟันที่ผิดปกติเนี่ยมันสัมพันธ์กับ ปัญหาการนอนยังไงนะครับ ก็คือว่าเนื่องจาก ฟันงอกมาจากขากรรไกรใช่ไหมครับ แล้วก็ตัวขากรรไกรด้านบนเนี่ยก็เป็นช่วง ที่มีโพรงจมูกนะครับ หรือว่าเป็นช่องทางที่อากาศผ่านเข้าออกนั่นเองครับ ซึ่งการสบฟัน ที่ผิดปกติต่างๆ ก็ต้องดูว่ามันส่งผลต่อขากรรไกร แบบไหนนะครับ ส่งผลต่อขากรรไกรแล้วส่งผลต่อ ช่องอากาศ มากน้อยแค่ไหนด้วยนั่นเองครับ โดยจะมีลักษณะที่ค่อนข้างส่งผลต่อขากรรไกรมากก็คือ Open Bite นะครับ หรือการที่มีฟันสบเปิดด้านหน้านั่นเองครับ และ Cross Bite นะครับ หรือฟันสบไขว้นะครับ ซึ่งอาจจะส่งผลต่อความสมมาตรซ้ายขวาของโพรงจมูกนะครับ ซึ่ง อาจทำให้หายใจลำบากขึ้นนั่นเองครับ และนอกจากนี้ก็อาจจะมีการสบฟันผิดปกติรูปแบบอื่นๆนะครับ ซึ่งอาจจะต้องสังเกตขากรรไกรควบคู่ไปด้วยนะครับว่า มีความ ผิดปกติหรือส่งผลต่อการนอนมากน้อยแค่ไหนครับ ต่อมาก็คือการกัดฟันหรือว่า teeth grinding นะครับ หรือภาษาการแพทย์เรียกว่า bruxism นะครับ ถ้าหากได้ยินเสียงกัดฟันหรือว่านอนกัดฟันเนี่ย ตอนนอนหลับนะครับ ก็ สังเกตได้นะครับ ในตอนเช้าเช่นกันว่าอาจจะปวดหัว ปวดกราม ปวดหู และลักษณะของฟันเนี่ยก็จะมีฟันที่สึกหรอ อย่างเช่นฟันแตกฟันร้าวนะครับ หรือว่าฟันสึกในลักษณะที่แบนกว่าปกตินะครับ ซึ่งการกัดฟันเนี่ยอาจจะเป็นกลไกหนึ่ง ของเราเนี่ยที่จะช่วยทำให้หายใจสะดวกขึ้นนะครับ โดยการพยายามขยับขากรรไกรล่างนะครับ เพื่อให้ ช่องอากาศนั้นเปิดออกนะครับ จนทำให้ฟันสึกหรอได้นะครับ ซึ่งการกัดฟันเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสร้างแรงมหาศาลจนทำให้ฟันสึก จนแบนราบได้เลยนะครับ ถ้าหากจะสังเกตเนี่ยก็ลองให้สังเกตคนรอบข้างนะครับ เปรียบเทียบกับตนเองว่า ฟันเนี่ยยังมีลักษณะที่ขรุขระ หรือว่ามีพื้นผิวที่ เป็นหลุมเป็นบ่อสักนิดหน่อยนะครับ ไม่ใช่แบนราบนะครับ ก็ลองสังเกตดูกันได้ครับ ต่อมาก็คือลักษณะของฟันสบเปิดด้านหน้านะครับ เมื่อยิ้มหรือยิงฟันนะครับ มองจากด้านหน้าก็จะมีช่องเปิด รวมถึงอาจจะมีการกลืนน้ำลายผิดร่วมด้วยนะครับ ก็จะสังเกตได้จากภาพตรงกลางนะครับ ว่าจะมี ช่อง เปิดของฟันนะครับ ซึ่งเมื่อมองจากด้านหน้าก็จะมีลักษณะโครงหน้าเฉพาะของคนที่มี ฟันสบเปิดนะครับ และหากมองจากด้านข้างก็จะเห็นว่าขากรรไกรเนี่ย มีการเหวี่ยงลงนะครับ ขาดการพัฒนาขากรรไกร ไปด้านหน้านะครับ รวมถึง อาจเห็นได้ว่าพื้นที่ด้านล่างนะครับ ช่วงคอ กับ คางนะครับ อาจจะมี ช่วงที่สั้นลงกว่าปกตินั่นเองครับ ต่อมาให้ดูที่การทำงานของลิ้นนะครับ ว่ามีภาวะลิ้นติดหรือเปล่านะครับ พังผืดใต้ลิ้นเนื้อเยื่อต่างๆนะครับ ที่ ติดภายในปากนะครับ ก็จะเรียกว่าภาวะลิ้นติดนั่นเอง ซึ่ง โดยปกติแล้วเนี่ย ก็จะมีการตรวจสอบนะครับของแพทย์ ว่าทารกหรือลูกของท่านเนี่ยมีปัญหาภาวะลิ้นติดหรือเปล่า และแพทย์ก็อาจจะทำการผ่าตัดแก้ไขให้ทันที ในช่วงที่เป็นทารกเลยครับ ซึ่งก็จะมีลักษณะความ รุนแรงหรือว่าลักษณะที่ แตกต่างกันออกไปนะครับ จำแนกได้ดังภาพ ต่างๆนะครับ ภาพที่หนึ่งหรือว่าเกรดวันเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของลิ้นที่สามารถ ยืดออกไปแตะที่ได้ที่บนเพดานปากได้นะครับ และลักษณะเกรดสี่เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ ย่ำแย่นะครับ ก็คือจะมีพังผืดที่ปลายลิ้นนะครับทำให้ไม่สามารถ แตะลิ้นหรือวางลิ้นที่บนเพดานปากได้นั่นเองนะครับ ก็ลองสังเกตเปรียบเทียบกับตนเองนะครับ ลองทำดูว่าสามารถ ยกลิ้นนะครับ ไปแตะที่เพดานปากได้ ดังภาพไหนนั่นเองครับ อ้อแล้วก็ลืมบอกไปครับ ลักษณะที่ค่อนข้างดีเนี่ยก็คือ เกรดหนึ่งหรือสองนั่นเองครับ ถ้า ไปข้อสามหรือสี่เนี่ยก็แสดงว่าอาจจะมีภาวะลิ้นติด แล้วก็ต้องทำการผ่าตัดรักษา ต่อไปนะครับ ต่อมาก็คือการวางลิ้นนะครับ หรือว่า ลักษณะของลิ้นขนาดพักนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยเราจะควรจะวางลิ้น ขนาดพักเนี่ยบนเพดานปากครับ ซึ่งสามารถทดลองทำได้โดยการเตาะลิ้นนะครับ นะหรือว่ายิ้มแล้วทำเสียง อืมนะครับ ซึ่ง เราสามารถที่จะวางลิ้นโดยที่ไม่สัมผัสฟันหน้าได้หรือเปล่านะครับ ถ้าสามารถทำได้ก็แสดงว่า มีการทำงานของลิ้นที่ดี ดังข้อก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่ง ก็จะมีภาพของเด็กทารกทั่วไปนะครับ ที่สุขภาพแข็งแรงนะครับ น้ำหนักตามเกณฑ์คลอดตามกำหนดนะครับ ไม่เป็นโรคหายากโรคทางพันธุกรรม แสดงว่าถ้าหากสามารถวางลิ้นได้เนี่ยแสดงว่า มีพัฒนาการขากรรไกรดีนะครับ วางลิ้นบนเพดานปากขณะพักนะครับ ไม่นอนกรนนั่นเองครับ ซึ่งประเด็นนี้ก็อาจจะสื่อได้ว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเด็กทารกทั่วไปเนี่ย มีโครงหน้าที่พัฒนาได้ค่อนข้างดีอยู่แล้วครับ แต่อาจจะ ทำอะไรบางอย่างผิดไปหรือว่าพลาดไปในระหว่างที่เติบโตนะครับทำให้โครงหน้าเริ่ม แย่ลงนะครับ นั่นเองนะครับ ต่อมาก็คือเรื่องของส่วนโค้งของฟันที่แคบนะครับ เพดานปากบนอาจจะแคบสูงแล้วก็มีลักษณะที่ใกล้เคียงกับตัว V นะครับ และก็ต้องสังเกตดูว่าวางลิ้นบนเพดานปากได้ถนัดหรือเปล่านะครับ เมื่อวางแล้วเกิดเป็นลักษณะ ริ้วรอยบนขอบลิ้นนะครับ หรือเรียกที่เรียกว่าทังสกาลอปหรือเปล่านะครับ ซึ่งอาจจะเกิดจากการที่เพดานปากเนี่ยแคบเกินไป และลิ้นมีขนาดใหญ่เกิน กว่าที่จะวางได้อย่างสบายนะครับ ต่อมาครับ เรื่องของ การที่มีฟัน สามารถมองเห็นได้ ตอนยิ้มเนี่ยมากกว่าแปดซี่หรือเปล่านะครับ ซึ่งอาจจะบ่งบอกได้ถึงลักษณะส่วนโค้งของฟันที่แคบหรือกว้างนะครับ โดยถ้าหากมองเห็นฟันน้อยกว่าแปดซี่เนี่ยอาจจะแสดงว่าเพดานปากหรือว่าส่วนโค้งของฟันเนี่ยอาจจะแคบเกินไปครับ ต่อมาข้อสุดท้ายก็คือมีช่องว่างข้างช่วงโค้งของฟันหรือเปล่าครับ ซึ่งก็อาจจะเป็นข้อบ่งชี้หนึ่งว่ามีส่วนโค้งของฟันแคบหรือเปล่านั่นเองครับ ทั้งนี้ก็จะมีตัวเลขส่วนโค้งของฟันที่กว้างหรือแคบเนี่ยก็จะมีเกณฑ์แตกต่างกันไปนะครับ และนี่ก็จะเป็นการสังเกตโดยคร่าวเท่านั้นนั่นเองครับ ซึ่งเพดานปากด้านบนเนี่ยก็จะเป็นฐานรองรับโครงจมูกนั่นเองครับ สังเกตได้จากรูปภาพสามมิตินี้นะครับ ก็คือโพรงจมูกก็จะอยู่ด้านบนของเพดานปากนั่นเองครับ ต่อมาครับก็คือการหายใจทางปากนะครับ ก็อยากให้สังเกตด้วยตัวเองแล้วก็ให้คนอื่นช่วยสังเกตนะครับ ก็จะมีคนส่วนหนึ่งนะครับ ที่หายใจทางปากแล้วไม่รู้ตัวและทำเป็นนิสัยนะครับ พอมีคนมาบอกว่าหายใจทางปากก็อาจจะไม่เชื่อนะครับ ว่าหายใจทางปาก ทางนี้ก็ให้สังเกตในช่วงกลางคืนแล้วก็ช่วงกลางวันด้วยนะครับ จากภาพทางด้านขวานะครับ ก็สังเกตเห็นว่าลักษณะการปิดปากหรือว่าสภาพขนาดพักของปากของเด็กต่างๆนะครับ ก็จะมีแค่คนเดียวในวงกลมสีเหลืองนะครับ ที่สามารถปิดปากได้สนิทแล้วก็หายใจทางจมูกนะครับ ส่วนเด็กๆที่เหลือครับ ส่วนใหญ่จะอ้าปากแบบนั้นนะครับ บางทีอาจจะมีปัญหาภูมิแพ้หรือการคัดจมูกเกิดขึ้นครับ ซึ่งจะสังเกตได้ว่าโครงหน้าของเด็กในวงกลมสีเหลืองเนี่ยค่อนข้างจะพัฒนาได้ดีนะครับ มีการพัฒนาไปด้านหน้าสามารถเห็นได้ว่าขากรรไกรล่างนะครับ แล้วก็คางเนี่ยค่อนข้างจะดูดีกว่าเด็กคนอื่นครับ และนี่ก็คือลักษณะหน้าของคนที่หายใจทางจมูกแล้วก็หายใจทางปากนะครับ ก็จะมีความแตกต่างที่สังเกตได้เห็นอย่างชัดเจนเลยนะครับ อย่างเช่นเรื่องของความเหลี่ยมของใบหน้านะครับ หรือว่าโครงหน้าที่สตรองกว่า หรือว่ากว้างกว่านะครับ ซึ่งก็สามารถนำไปดูเปรียบเทียบกับลูกหลานของท่าน หรือเปรียบเทียบกับตนเองได้นะครับ ว่าตนเองมีลักษณะของคนที่หายใจทางจมูก หรือหายใจทางปากครับ และนี่ก็คือผลของการหายใจทางปากในระยะเวลาหนึ่งนะครับ จากภาพด้านซ้ายจะสังเกตเห็นว่าเด็กคนนี้เนี่ยค่อนข้างจะมีโครงหน้าที่ดูดีนะครับ แต่เนื่องจากเด็กคนนี้ครับได้เลี้ยงสัตว์ประเภทหนูอย่างหนึ่งนะครับ จนทำให้เขาเกิดภูมิแพ้จนต้องหายใจทางปาก ในช่วงระยะเวลานั้นนะครับทำให้โครงหน้าของเขาเปลี่ยนแปลงไปนะครับ โดยจะสังเกตเห็นได้ว่าคางนะครับ เริ่มถดเข้าไปด้านหลังนะครับ ถดเข้าไป แล้วก็ช่วงกึ่งกลางของใบหน้าเนี่ยก็จะเริ่มมีความถดถอยแล้วก็ยาวขึ้นนะครับ และจมูกเนี่ยสังเกตเห็นว่าจมูกอาจจะดูใหญ่ขึ้นนะครับ แต่จริงๆแล้วอาจจะเกิดจากการที่ขากรรไกรบนเนี่ยถดถอยเข้าไปจนทำให้เห็นเป็นภาพลวงตาว่าจมูกเขาใหญ่ขึ้นนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการเปิดปากเล็กน้อยนั่นเองครับ ไม่สามารถปิดปากได้ดีนั่นเอง และจากการสังเกตนะครับ โครงหน้าของคนที่มีขากรรไกรพัฒนาที่ดีเนี่ย ก็จะคล้ายกับตาทางซ้ายนะครับ ถ้าหากมีการเปลี่ยนแปลงในลักษณะที่แย่ลงนะครับ ก็จะคล้ายกับภาพด้านขวานั่นเอง ทั้งนี้ถ้าหากอยากศึกษาตรวจสอบให้ชัดเจนก็จะมีการสแกนเพื่อศึกษาช่องทางเดินหายใจโดยเฉพาะนะครับ หรือเรียกว่า Airway Anatomy ซึ่งจะใช้เครื่องสแกนที่มีความเฉพาะในการศึกษาด้านนี้ครับ และลักษณะขากรรไกรภาพซ้ายกับภาพขวาก็เป็นการเปรียบเทียบให้เห็นนะครับว่าถ้าหากหายใจทางปากหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงของโครงหน้าเนี่ยหรือว่าขากรรไกรเนี่ยจะส่งผลต่อช่องทางเดินหายใจมากน้อยแค่ไหน โดยแบบพอสังเขปนะครับ อันนี้อาจจะไม่ใช่ภาพสแกนโดยของจริงนั่นเองนะครับ และต่อมาครับสิ่งที่อยากสังเกตก็คือ ที เอ็ม เจ ดี นะครับ หรือว่าลักษณะของขากรรไกรที่เมื่ออ้าปากแล้วจะเกิดเสียงคลิกต่างๆนะครับ หรือก็จะอาจจะมีการติดขัด ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยลองใช้นิ้วก้อยอุดหูทั้งสองข้างแล้วลองอ้าปากนะครับ ว่าสังเกตว่ามีเสียงผิดปกติหรือเปล่า โดยอยากให้ทำช้าๆนะครับ เพราะว่ามีโอกาสที่จะทำให้ขากรรไกรค้างได้นะครับ แล้วจะมีโรคที่มาพร้อมกับ ที เอ็ม ดี นะครับ ก็เช่นเสียงดังรบกวนในหูนะครับ รวมถึงการปวดหน้ากรามคอต่างๆนะครับ ซึ่งการที่เกิด ที เอ็ม ดี นี้ก็อาจจะเกิดจากการที่ ขากรรไกรเริ่มจะผิดรูปไปนะครับทำให้ ตรงข้อต่อ ขากรรไกรนะครับ ต้องปรับตัวให้สามารถเคี้ยวอาหารหรือว่าทำการทำงานต่างๆตามหน้าที่ได้ตามปกตินะครับ ถือว่าเป็นการปรับตัวของร่างกายอย่างหนึ่งนะครับ เพื่อให้มีชีวิตรอดต่อไปได้นะครับผม ซึ่งนี่ก็เป็น ลักษณะที่สังเกตได้นะครับ ของคนที่มีปัญหาการนอนนะครับ ต่อมาเมื่ออ้าปากแล้วเนี่ยก็อยากให้สังเกตเพิ่มเติมนะครับ ว่าอ้าปากได้ กว้างมากแค่ไหนนะครับ จากภาพด้านขวาก็คือ มาลามปฏิสกอร์นะครับ ให้ลอง นั่งหรือยืนนะครับ หน้าตรงแล้วก็ ส่องกับกระจกนะครับ ว่าสามารถอ้าปากแล้วเป็นดังภาพไหนนะครับ ถ้าเป็นดังภาพหนึ่งสองเนี่ยก็ถือว่า ช่องอากาศยัง โอเคอยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นภาพสามสี่เนี่ย อาจจะเริ่มมีปัญหาเรื่องของการหายใจมาแล้วนะครับ ซึ่ง หากให้สังเกตการอ้าปากเพิ่มเติมเนี่ยก็คือสังเกตว่า ขากรรไกรเนี่ยเอียงไปด้านใดด้านหนึ่งหรือเปล่านะครับ และใช้มือสอดเข้าปากได้กี่นิ้วนะครับ ถ้าสอดได้สี่นิ้วนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ และถ้ามากกว่านั้นก็สามารถ ทำให้เห็นได้ว่าสามารถอ้าปากได้มากกว่า สี่นิ้วก็คือมันจะดีมากนั่นเองครับ และต่อมานะครับในเด็กเนี่ยก็จะพบว่าต่อมอะดีนอยด์หรือว่าต่อมทอนซิลเนี่ย อักเสบ มีโอกาสอักเสบในเด็กมากนะครับ ซึ่งถ้าใครเป็นเด็กแล้วก็ตอนเด็กเนี่ย ต่อมทอนซิลต่อมอะดีนอยด์อักเสบบ่อยๆนะครับ ก็ อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งนะครับที่ทำให้เราต้องหายใจทางปากนะครับ ทำให้โครงหน้าเนี่ย ผิดรูปไปได้นั่นเองครับ โดยก็จะมีศัพท์ทางการแพทย์เฉพาะของ โครงหน้าแบบนี้เรียกว่า adenoid facies นะครับ หรือลักษณะโดยรวมของโครงหน้าที่ มีต่อมอะดีนอยด์โตนะครับ ตาก็จะผุบๆเข้าไปนะครับ จะมีช่วง ล่างของตาที่เห็นตาขาว ฟันต่างๆนะครับ การเปิดปาก ไม่มีร่องช่วงจมูกกับปากนะครับ หน้าตาอาจจะดู มึนๆอื่นๆนิดนึงนะครับ น้ำลายหยด หรือ อีกชื่อหนึ่งเรียกว่า Long Face Syndrome นะครับ ก็ไปหาภาพนี้มาเปรียบเทียบกับ ลูกหลานตนเองได้นะครับ อาจจะ ช่วยได้ถ้ารู้เร็วนะครับ อย่างที่บอกไป ต่อมาครับเรื่องของ Hyperdivergent Facial Pattern นะครับ หรือว่า Adenoid Face ที่กล่าวไปเมื่อสักครู่นะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่า หน้าเนี่ยยาวขึ้นกว่าปกตินะครับ วัดได้จาก Facial Index นะครับ ใช้ ส่วนกว้างที่สุด ของหน้านะครับ วัดจากช่วงกกหูนะครับ หูซ้ายหูขวานำมาหารกับความยาวของหน้านะครับ ก็จะได้เป็น ค่า Facial Index ถ้าเหถ้าหากมากกว่า ศูนย์จุดเก้า แสดงว่า หน้าเริ่มยาวผิดปกตินะครับ ต่อมาก็จะเป็นลักษณะของตาแล้วก็บริเวณตานะครับ หน้าตาก็จะดูง่วงหางตาตก เห็นตาขาวมากเกินใต้ตาบุ๋มบุ๋มบวมบวมนะครับ ซึ่งอาจจะไม่ได้เกิดจากการอดนอน หรืออาจจะเกิดจากการอดนอนครับ ช่วงใต้ตาก็จะดูแบนๆ ขาดกระดูกขากรรไกรบนรองรับนะครับ หน้าอาจจะเริ่มมีความไม่สมมาตรบางอย่างเกิดขึ้นครับ รวมถึงคางถดนะครับ หรือว่าสังเกตได้จากหน้าด้านข้างนั่นเองครับว่า ช่วงคางเนี่ย ถดเข้าไปไม่เสมอกับช่วง ขากรรไกรบนหรือช่วงจมูกด้านล่างนะครับ ซึ่ง คางถ้าหาก สั้นหรือว่า ถดมากเกินไปเนี่ยก็จะส่งผลต่อการ หายใจได้นะครับ เนื่องจาก มันอยู่ใกล้กับคอนั่นเองครับ ถ้าหากคาง ไปไม่พ้นนะครับ หรือว่า สั้นเกินไปก็จะขัดขวางการหายใจได้นั่นเองครับ ต่อมาก็คือเรื่องของริมฝีปาก ปิดไม่สนิทเมื่ออยู่ในสภาวะพักนะครับ ก็คือไม่สามารถปิดปากได้นะครับ ต้องใช้กล้ามเนื้อใต้คาง ในการปิดปากนั่นเองครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ย ในการปิดปากเราจะใช้กล้ามเนื้อ ด้านบนนะครับ ช่วงช่วงปากนะครับ ตรงสีเขียวๆนี้ไม่ใช่ช่วงคางด้านล่างครับ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงว่า กล้ามเนื้อบนใบหน้าหรือว่าขากรรไกรเนี่ยเริ่มผิดปกติไปแล้วนั่นเองครับ และต่อมาก็คือการโน้มหัวไปด้านหน้านะครับ รวมถึงการเงยหัวเล็กน้อยนะครับ เวลามีคนถ่ายรูปเนี่ยต้องให้บอกตลอดนะครับว่าก้มหน้าลงมา อาจจะเกิดจากกลไกชดเชยของร่างกายให้สามารถหายใจได้สะดวกนะครับ เริ่มจากการที่เราเนี่ยมีขากรรไกรผิดรูปใช่ไหมครับ ดังภาพตรงกลางนี้นะครับ แล้วต่อมาเราก็ต้องเงยหน้าเพื่อเปิดช่องอากาศนะครับ แต่ว่าเมื่อเงยหน้าปกติแล้วเนี่ย มันจะทำให้ดูแปลกๆไปนะครับ ก็เลยต้องโน้มคอ เพื่อให้ตาในหน้าปกติดังแอนิเมชันด้านขวาตรงกลางนี้นะครับ ซึ่งก็จะเรียกว่า craniofacial dystrophy นะครับ หรือว่าลักษณะของขากรรไกรที่ผิดปกติไปแล้วก็การปรับตัวของร่างกายโดยรวมเพื่อให้สามารถหายใจได้สะดวกนั่นเองครับ ซึ่งเมื่อทำไปเวลานานๆเนี่ยก็จะส่งผลต่อโครงสร้างร่างกายทั้งคอ กระดูกสันหลังต่างๆนั่นเองครับ เมื่อทำไปนานๆก็อาจจะมีอาการปวดเมื่อยคอไหล่หลังนะครับ เพิ่มมากขึ้นเนื่องจากศีรษะของเราเนี่ยก็ค่อนข้างมีน้ำหนักมากพอสมควร แล้วก็การโน้มคอไปด้านหน้ายิ่งมากขึ้นเท่าไหร่ก็ยิ่งเกิดแรงกระทำนะครับ มากขึ้นเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพจริงด้านข้าง ซึ่งเอามาจากสไลด์เมื่อกี้นะครับ และนี่ก็คือภาพของเด็กที่มีปัญหาการนอนแล้วก็กำลังนั่งอยู่นะครับ แต่ว่าสังเกตให้ดีนะครับว่าคอเนี่ยโน้มไปด้านหน้าแล้วก็ระนาบของศีรษะเนี่ยก็จะเงยขึ้นนะครับ ซึ่งเมื่อทำลักษณะคอแบบนี้เนี่ยเมื่อมองจากด้านหน้าก็อาจจะดูปกติดีนะครับ แต่ถ้าหากมองจากด้านข้างนะครับ สังเกตเห็นได้ถึงปัญหานั่นเองนะครับว่ามันค่อนข้างจะผิดรูปไปมากเลยครับ ต่อมาก็คือเรื่องของน้ำหนักเกินเกณฑ์ มีไขมันหรือเหนียงใต้คอนะครับ และปัญหาการนอนนี้ก็จะจะทำให้เกิดความอ้วนนะครับ หรือเมื่ออ้วนแล้วก็ทำให้เกิดปัญหาการนอนได้เช่นกัน ก็ให้สังเกตว่าน้ำหนักขึ้นง่ายหรือเปล่านะครับ ขึ้นแบบงงๆนะครับ มีดัชนีมวลกายมากกว่า สามสิบห้า ก็จะเพิ่มโอกาสให้ทางเดินหายใจปิดได้ง่ายขึ้นนะครับ และหากมีลักษณะของโครงหน้าที่ผิดปกติ ดังข้อก่อนๆหน้า หลายอย่างเพิ่มขึ้นไปด้วยเนี่ยก็จะส่งผลต่อ ปัญหาการนอนให้ทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นครับ ต่อมาก็คือการป่วยในลักษณะภูมิแพ้บ่อยเป็นหวัด คอหรือหูอักเสบบ่อยนะครับ เนื่องจาก เรื่องของฟันคอหูจมูก ต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างอยู่ใกล้กันแล้วก็มีความสัมพันธ์กันนะครับ ดังนั้นถ้าหากเป็นโรคหอบหืดคัดจมูก มีน้ำมูกนะครับหายใจไม่สะดวกเนี่ยก็อาจจะทำให้ต้องหายใจทางปากนะครับ และเมื่อทำไปนานๆก็จะส่งผลเสียต่อพัฒนาการของขากรรไกรนะครับ ดังในข้อก่อนหน้านะครับ รวมถึงเรื่องของผื่นภูมิแพ้ผิวหนัง เจ็บคอบ่อยไอเรื้อรังเสียงเปลี่ยนเสียงขึ้นจมูกครับ เนื้อเสียงหยาบ ก็จะเป็นสัญญาณหนึ่งของการที่มีปัญหาการนอนได้เช่นกันครับ ต่อมาให้สังเกตการนอนหลับโดยตรงเลยนะครับว่า มีการนอนกรนหยุดหายใจขณะหลับหรือเปล่านะครับให้ลองโหลดแอป SnoreLab มาเพื่อบันทึกเสียงว่ามีเสียงการนอนกรนหรือเปล่า การนอนที่ไม่เป็นสุข นอนแล้วเหงื่อออกตื่นกลางดึก ฝันร้ายบ่อยนอนดิ้น ตื่นมาแล้วกลับหัวกลับหาง ฉี่รดที่นอนบ่อยในเด็กนะครับตื่นมาปวดหัว ตื่นมาปากแห้งแสบคอ ซึ่งอาจจะเกิดจากการหายใจทางปากตอนนอนหลับนะครับ เป็นโรคเกี่ยวกับกรดไหลย้อนอาหารไม่ย่อยแสบร้อนกลางอกเป็นครั้งคราวซึ่งโรคนี้ก็เกี่ยวข้องกับ ปัญหาการหายใจด้วยนะครับ และสุดท้ายก็คือเรื่องของการ นอนน้อยขาดนอนอาการ ขาดนอนแต่ว่า เราก็นอนพอแล้วใช่ไหมแล้วรู้สึกว่ายังขาด การนอนหรือว่านอนไม่พออยู่ดีนั่นเองครับ ซึ่งจะทำให้ไม่มีสมาธิจดจ่อ ในเด็กก็อาจจะมีคล้ายกับ อาการสมาธิสั้นนะครับเคลื่อนไหวอยู่ตลอดชอบพูดแทรกควบคุมตัวเองไม่ได้นะครับ ปัญหาความจำ สมองเบลอตอบสนองช้าหาวบ่อย หมดแรงนะครับถอนหายใจบ่อยอ่อนเพลียเรื้อรัง เศร้าๆเหนื่อยๆอารมณ์เหวี่ยงปวดหัวไมเกรน ความดันสูงปวดกระบอกตาตาไวต่อแสงนะครับ ซึ่งลักษณะเหล่านี้ก็อาจจะเกิดจากการที่ การนอนที่ มีคุณภาพน้อยลงเนื่องจาก ปัญหาขากรรไกรด้วยส่วนหนึ่งหรือว่าปัญหาการนอนนั่นเองครับ และนี่ก็จะเป็น ความเสี่ยงต่างๆนะครับที่ได้กล่าวมา ทั้งหมดนะครับ ซึ่งถ้าหากมีความเสี่ยง ในกล่องสีแดง และกล่องสีเหลืองร่วมกันเนี่ยก็อยากจะให้ ไป พบแพทย์ที่เกี่ยวกับการนอนเพื่อที่จะตรวจรักษาต่อไปนั่นเองครับ และสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ฟังกันมาถึงจุดนี้นะครับ ขอให้มีการนอนที่มีคุณภาพนะครับ สวัสดีครับ